หนึ่งตัวการพิฆาตบ่กน้าอเลยวะเจ้าสบายดีพี่น้องเนาะถือว่ามือนีเป็นของเขาในบอกให้งายเป็นมือทีโซมเพราะว่านี่เป็นในเห็ดเรียกอยู่กระเพาะวัดถือว่าสำริษท์เมื่อหนึ่งรอบมือนีถือว่านเาต้นน้อาออกมาเป็นจะได้ฟังมาทั่วที่ว่าพวกเขาได้นี่แหละถือว่าจะได้ฟังมือนีแต่บัตคุณไม่นึ่เดีถือว่ามือนี

อาภัยจะประกอบส่วนเนอพี่น้องทางนั้นถึงนฮอนอขุนนี่ได้พี่เนาะเดวนงมาทางอของน้องนาก็ส่วนส่วนใดเนาะประกอบส่วนเป็นปูนเป็นในฟูลสอบสองสอบนดแต่งวแต่เหรือว่าพวกเขาจะได้อ่านารมณบอาใหม่น้มารอบกสอบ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 บสออัน อ้ยแกลูกหลาเทาเนาะลูกหลานเทากับมากย่งน้อยแม่เานองท่าก็ือว่าลวดใยไม่ไ้ใป็นการว่าคือว่าเสี่ยงต่อความอันตรายในทุกพืนที่อกจากถือว่าพวกเขาก็เอ่ได้นำาพความเพืนุ์ไปในบ้านเนีแต่ตัว่าได้ลงเห็นพืนี้เนาะใออถูกพักส่วนติ๊บช้เขาได้ประกอบส่วนเออทางกาเตือนนองในการก่อสร้างทางนี้นนโงเอเนืองในปีใหม่คอยบรรทธดฐานจงมีสุขภาพ เออแข่งแห้งเด้อตลอดปี2องพันสองร้อยมนุ่มเหนขวัญเงนตลอดการนาน้าด้วก็หาเงินนะครับใครได้เนาะเออให้ได้มาสร้างในลายเจ้าอ้าสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสบายดีสุขสบายดีสบายดีเอฟซีทุนตานทุกคนที่ติดตานทุกคนเขาส่งทางสองป่าเมาเอออยู่โรงเรียนอนุบาลบ้านน้ำม่งใส่ผู้ตองแปลงชาวนาเก็ เป็นเหมือททำอิดจิกะเทียมทิมงานตางในบ้านนำมามีพอปันพอเลืเป็น,ปน,ปนมือททำอิดเริ่มสีเหตดบัวองเอาอุปรกรณ์เปินกลมาส่งเล็บน้อยแล้ว โอ้เมื่อไผตัวใหญ่บ่แต่ใบที่นใหญ่เลยไอด้อเดยไตัวใหญ่ามากเลฮาลีใหม่เออต่อเมื่อฮาลีนไรใหม่อ 어어어 <susur> เล่อืออืออือ <tries> อันนี้มียอดเงินมาเพิ่มหนึ่งพันบาทเดยเขราเงยผัดจากอิตาลีค่งเนะาะกระสีโฮมไว้ซักก่อนเนาะลงมือเฮดซักก่อนกระสีได้ซำไดมือแหลกมือแหลกกระสิบวท่านลงโตบันไดเพื่อค้นอันนั้นอันนี้มา แลวก็ตัดงาใหม่ตัดต้นใหม่ออกเพราะว่าเห็ดทา้าวอนนี่สิได้ยับเขา้ามาอีกตามพอเลือดพอปั่น่นวา ออเตัดเอาพื้นน้ำพื้นตัดเอา nga มันออกเห็ดพื้นอย่างบัวเสียอย่งบัวเสียไม่เอาไว้เห็ดพื้นลงเตา ก็ถึงห่มไมน้นี่ต้องปลูกยับเค้าไม้ เยาฮักเทียบห้อยอขออ้ขอกับอกกับใจขอบขอบุญกับคุณเดอ้อทั้งเอือดผัดทั้งอิตาลีเดอ้อที่สมทบทุนประมาหนึ่งพันบาทเฮากระซิโฮมไหวสะสมไหวสื่ออันที่จำเป็นอุปกรณ์เนะาะตัวได้มันขาดจนไปกะสมทบบ้านเฮาจะเป็นกำลังเหือแห้งเห็ดสางเดอ้อบ้านเฮาเนาะอันนี้เปิดกว้างเนาะพี่น้งนองเนาะ กว่าผู้ใดอยากร่วมก็ขอเชิญชวนได้เนาะสะดวก,กทั้งใดก็ติดต่อเข้ามาหมู่บ้าน,นเราก็เป็นหมูบนนมบนน่บัตรน้อยบ้านน้ำมงเนาะบ้านศอกหลีกอีกได้ศอกหลีกไหมเพิ่งอยู่อยู่ใน ไสสายไฟตัดออกเนภาพรวมนี่สมทบทุนเข้ามาในนี่ทั้ง เริ่มต้นเนาะพระอาจารย์จอยเสาเอิงเมย์เคียวหรือว่าเมย์บุ้มเนาะแล้วก็เมย์น้องอาเต้ปลาเมาเกจทองเนาะหรือว่าเมย์น่องตีนอะไรเนาะแล้วก็ปู้ดาวตัวนี้มีทั้งเสาหนุดแน่ทั้งบรรณาการเนาะแล้วก็เสาหนับ เานั้นที่ลูกพญ่บาตปันเสาเสาบนลูกพญ่เลิศที่เป็นซอยเข้ามาแล้วก็เสาอาดลูกป้นวันเนาะแล้วก็ป้นวันชมชกเข้ามานะรวมรวมกันแล้วก็มีทั้งครูสุภาพรครูกุ้งครูก็มีอยู่สามฐานเนาะมีครูดาวครูกุ้งครูสุภาพรแล้วก็มีทั้งแม่ติ๊กทั้งสีสว่าง กระเป๋าเส้าใหม่ทั้งซีสาวา่ารวมทบทุนเข้ามาแล้วก็มีทั้งเส้าจุนทั้งบัานนชมพูสมทดทุนนะพี็นนังเน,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 นานะารา้ละเอียดกัปะป๋าเมาแจ้งอยู่แน่นคลิปที่ผ่านมาเลยแหละเนาะแล้วก็มาล่าสุดนี่ก็เป็นทั้งเออผัดทั้งอิตาลี ทรายนี่ก็เป็นเงินของซาอืงนเนาะซื้อจำนวนเงิน3า0 0ันแปด้นหัวกับหัวกับเป็นเงินจำนวนพันกว่าบาทเนี่ยจะจะได้เกือบสองพันนะพี่น้องแจ้งไปในคลิปแล้วเนาะแต่ก่อนทัน้นบ้านเฮาน่ะเป็นบ้านในน้อยแล้วก็ขาดรายได้อีเนาะเนาะแต่ว่า้ามีเงินมากมีทุนมากี่บ้านเฮากันสามารถเฮ็ดได้ หึงมาเนาะเหือแหง้งกำลังเหือแหง้งห้าเห็ดได้แต่ว่าทีเห็ดงานสำเร็จผ่านมาก็มีผู้ปรรมับคำสู้เรื่องอยู่เรื่องกินผลซอยก็มาแล้วก็เรื่องงบซื้ออุปกรณ์เหมือนบ้านเ้าเห็ดได้เนาะทีเห็ดผ่านมาอยู่ในวัดวาลา,ามอยู่ในหมู่บ้านเฮาหอะไรเนาะก็คือว่าสำเร็จไปไลย ลายแนวตื่นจะได้เนาะทั้งซิมแนวทั้ทงซาลาห้องถ้ำแนวอันนั้นอันนี่ลายลายอย่างพี่น้องเนาะขอบมกขอบใจขอบคุณขอบคุณน,นทานยิ่งทานทรายอ้ายเอ,ยยอ,ยยอยยื้อยผู้ใหญ่ไจ้บุญทั้งลายที่คอยช่วยเหลือสะบัดน้ำม้ง,งเฮากระทำกำสูบ้บอว่าตับ้านน้ำม้ง,งได้เปนน็นน้องเนาะแล้วก็รไลาลายบอนลายที่ที่เป็นซอย สบายดีີເດີ້ໃນບ້າนເດີ້งຶງແທนນໍເອີເອີເนີເອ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 ີ่นີເອີເອີเອີເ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 ອີอອີເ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 ອนເອີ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 